ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS สกาย-นานิ
เย้
สวัสดีครับ
วันนี้ภารกิจไปหาวงเวียน
หา
อนุสาวรีย์ดูเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
เพราะว่าเรารู้ด้วย <laughs> ใช่ไหม
แต่ประชาธิปไตยเนี่ยไปทางอนุสาวรีย์
คืออะไรนะขออีกที
เดี๋ยวขออีกทีนี้
อ๋อแต่ว่า
เฮ้ยอะไร
เราไปเยาวราชได้ให้เราไปเส้นทางสยามพารากอน
ฮะ
มันอยู่ใกล้เยาวราชใช่ไหมครับ
ไม่นะ
อ๋อเหรอโอเคไม่เป็นไรครับ
หรือตั้งเป้าไปประชาธิปไตยกับเสาชิงช้าก่อนปะทางก่อนไปฝั่งธน
เราตอนนี้เราอยู่ฝั่งไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไม่ทน
ฝั่งไม่ทนใช่ไหมครับ
ใช่
จะไม่ทนกับมึงแล้วตอนนี้
ทนกัน
ทีมงานถามว่าเอ๊ะเราจะไป อนุสาวรีย์ชัยกันใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเรื่อยๆอ่ะเราขึ้นสะพานแล้วก็ลงอนุสาวรีย์ชัย
และหลังจากนั้นคือ
หาเลยครับจะไปไหนต่อ
<laughs> นี่ปล่อยนะ
โอ้ยตรงนี้ติดจัง
ทำไมติดอ่ะตายละ
จะได้ทั้งสองวงเวียนไหมนะ
โหติดอีกอ่ะโอ้โหคุณพี่ติดทุกแยกเลยดูดิ
ชั่วโมงครึ่งเผลอๆเราไม่ถึงด้วยอนุสาวรีย์ชัย ช่วยกันภาวนานะขอให้1ชั่วโมงนี้ไม่ถึงเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อมึงเลย
อยากรู้แล้วนี่เราใช้เวลาไปกี่นาทีแล้วครับ
40จ้ะ
โอ้ยเขายังชั่วเขายังชั่ว
เขายังชั่วอะไรยังไม่ได้สักทีเลย
นึกว่าอะไรนึกว่าชั่วโมงนึงแล้วเหรอ
เขายังชั่วอะไร
ยังไม่ถึงไหนเลย